วันนี้มาแบบเต็มๆนะคะสารพัดสมุนไพรนี่
ครับ อืม ครับ
ทั้งร่างกายเลยนะคะ
อืมแค่คุณหมอพูดก็มีคนอยากจะได้แล้ว
ทั้งทุกส่วน นั่นน่ะสิคะติดต่อกันเข้ามา
เดินเข้ามาห้องส่งเลยก็ได้
ค่ะ
<laughs> ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับภูมิปัญญาของเราที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็นวดครั้งนี้จะแจกเลยใช่ไหมอันนี้ไปรับได้ที่งานเลย
ค่ะคือต้นไม้ในวันละสามร้อยต้นนะคะ
อืมเอาไปปลูกได้เลย ครับ
แล้วก็จะมีหนังสือบันทึกของแผ่นดิน สมุนไพรประคบอบอาบนวด
ค่ะ
นะคะ ซึ่งจะมีเรื่องราวของสมุนไพร
อืม
อยู่ ยี่สิบสามสิบ ชนิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการให้ความรู้เรื่องนี้เนี่ยวันละสองร้อยเล่ม
ครับ อ๋ออืม
ค่ะ
แต่ผมก็ยังชอบอีกอันหนึ่งที่บอกอะไรนะ
นะคะ
สมุนไพรลดพุงคนไทยได้
เนี่ย
อันนี้ป่ะไอ
ก็เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ
แม่ดอกขาว
ยาข้าวนี่เหรอ
ไม่อยากเข้าใช่
ค่ะแม่อยากข้าวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ไหมคะ
จะลดพุงได้ด้วย
อันนี้มีคนจองเยอะนะคะกับ
ค่ะ
เออ
ฝั่งทางนี้เนี่ยคนจองเยอะแน่นอนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกลับมาแจกนะคะแต่ว่ามีมีเรื่องที่เมื่อสักครู่นี้บอกไปนะคะเดี๋ยวคุณหมอขออนุญาตฟังกันด้วยนะคะ
ก็ <laughs> ครับ ครับ
ก็มีเรื่องที่ฟ้องด้วยภาพนะคะเป็นไฟดับสามเดือนค่ะลุงแจ่มท่านผู้ชมคะที่ส่งมาร้องเรียนนะคะบริเวณหน้าบริษัทโตโยต้าสุวรรณภูมินะคะไปพูดคุยกับผู้ที่ร้องเรียนเข้ามาคุณสมปองในสายนะคะคุณสมปองคะสวัสดีค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงคะ
เห็นว่า
สวัสดีครับ
อยู่ตรงจุดไหนคะ
คือตรงกิโลสักยี่สิบกว่าๆเนี่ยฮะอยู่ตรงนั้นโรงเรียนสุเหร่าบางกะสีผ่านบริษัทโตโยต้ามันคิดอยู่ในเขตของอบตบางปลา
ค่ะ
สมุทรปราการนะฮะอำเภอบางพลีนะครับ
ครับ
ค่ะ
เออไฟมันเป็นเกาะกลางถนนไฟเกาะกลางถนนดับสัก
เกิดอะไรขึ้นนะ เกาะกลางถนน
กิโลหรือสองกิโลตรงนั้นเป็นจุดคลองส่งน้ำมันมีรถรถวิ่งกันเยอะนะฮะมันอันตรายมากเลยแล้วดับมานานนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ นานขนาดไหนอะคะ
นานสักมากกว่าสองเดือนนะครับ
ค่ะค่ะ
เออมันมีรถวิ่งแล้วตรงนั้นมืดจริงๆนะครับมืดจริงๆแล้วก็จะแจ้งไปทางอบตอบตก็โยนไปอะไรยังไงผมไม่ทราบนะแต่
ค่ะ อืม
ครับ
ว่ามันดับได้นานขนาดนี้แล้วผู้เกี่ยวข้องเขาได้รับทราบแล้วแล้วไม่ทำได้ปล่อยได้เป็นเดือนเนี่ยผมตรงนี้ผมไม่เข้าใจ
อืม ถนนเทพารักษ์ใช่ไหมฮะ
ครับถนนเทพารักษ์ครับ
ครับมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นบ้างอย่าง
มันก็มีมืดมันก็มีแบบตรงนั้นเป็นเหมือนกับทางเลี้ยวเป็นทางแยกอะไรนะครับมันก็อันตรายมันเป็น
อืม ครับ
กลุ่มเสี่ยงอะเป็นจุดเสี่ยงนะครับ
อ๋อ แต่ยังไม่มีชน
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่น่าจะดับ
มีใคร อืม ครับ
มันก็คงมีอันตรายบ้างนะแต่มันก็
ยาว
อืม
ไม่น่าจะปล่อยดับนานขนาดนั้นเพราะที่แจ้งไปแล้ว
อ๋อ คุณสมปองกลัวใช่ไหมว่ามันจะอันตราย
ค่ะ
มันก็อันตรายอยู่แล้วฮะถูกไหมฮะอันตรายครับครับมันรถวิ่งเยอะแล้วเป็นทางแยกอะไรด้วยนะครับ
เอาละฮะ อืมครับ อืม อบตเขาว่าไงฮะ
ค่ะ
ตอนที่ไปแจ้ง
อบตเขาบอกว่าเขาแจ้งไปทางคอการชอการช่างมาเกี่ยวข้องไอ้คลองส่งน้ำอะไรนะฮะ
อืม
แล้วก็ไม่เห็นมาทำอะไรแต่ผมไม่รู้นะเหตุผลแต่ว่าเขารู้กันแล้วแล้วเขาปล่อยได้นานขนาดนี้นะครับ
อืม
ค่ะตอนนี้ยังไม่มีใครมาทำอะไรเลยเรื่องติดไฟซ่อมไฟ
ยังยังฮะยังเมื่อวานเพิ่ง confirm กับเมื่อวานเพิ่งโทรถามอบตว่าเออทำไม่ยังเพราะเรา
ฮะ
ขาดการติดต่อมานานแล้วไม่ได้เห็นมานานเขาก็บอกยังยังมาดับเหมือนเดิม
ยังใช่ไหมอืม
ค่ะ
อ่า
งั้นเดี๋ยวไปตรวจสอบไปดูผู้ที่ดูแล
ครับ
ครับ
เรื่องนี้นะคะโดยพร้อมๆกันนะคะไปคุยกับผู้อำนวยการแขวงการทางสมุทรปราการนะคะ
ครับครับ ครับครับ
อืม
คุณสุนครแก้วศรีสายอยู่ในสายสวัสดีผอ.คะ
อ่า
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับ
ค่ะ จุดนี้ไฟดับ
ไฟดับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับครับผมสวัสดีครับผม
อืม
ค่ะอยู่กับ
ครับ
สวัสดีครับ
ชาวบ้านแถวๆนั้นนะคะ ที่เขาอยู่บริเวณนั้นคุณสมปองในสายด้วยเขาบอกว่าตรงถนนเทพารักษ์นะคะ ประมาณกมยี่สิบห้าบริบริเวณบริษัทโตโยต้า
คลองส่งน้ำนะฮะหน้าบริษัทไอโรงเรียนสุเหร่าบางกะสีผ่านมาทางบริษัทโตโยต้าสุวรรณภูมิตรงนั้นประมาณสักสองกิโลนะฮะ
ค่ะ
ดับทั้งริมทางแล้วก็กลางถนนและดับมานาน
ครับ ครับ
อืม
อืมครับแล้วทำไมปล่อยได้นานขนาดนี้ผมไม่รู้อะฮะ
ครับ ครับ
ทำไมดับครับท่านผอครับ
อ่า ครับครับขอขอเรียนข้อเท็จจริงนะครับเอ่อเนื่องเอ่อ
ครับ
ทางสายช่วงดังกล่าวอยู่ระหว่างโครงการก่อสร้างนะครับจะก่อสร้างจาก
อืม
แยกเคหะบางพลีไปถึงอำเภอบางบ่อนะครับ
บางทีถึง
อ่า
อ่าซึ่งซึ่งอยู่ระหว่างโครงการก่อสร้างนะครับ
บางบ่ออ๋อ ครับ ครับ
ขณะนี้การก่อสร้างในส่วนของผิวจราจรส่วนใหญ่จะแล้วเสร็จเกือบทั้งหมดนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ทยอยติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ
ครับ
อ่า
แต่มันเคยติดนะฮะมันเคยติดอยู่แล้ว
ก็ อ่าฮะทางระบบเขาก็จ้ำไฟนะฮะจ้ำไฟเข้าเข้ากับระบบไฟฟ้าซึ่งใช้งานได้
อ๋อครับ
ในบาง ในในในเป็นช่วงๆนะครับแต่ว่าทราบว่าจุดนี้มันมีปัญหาเนื่องจากมีการก่อสร้าง
ค่ะ
ดักแบงค์ไฟฟ้าบ้างมีการขุดรื้อเพื่อ
อืม
ปลูกต้นไม้
ครับ
ปลูกต้นไม้ปลูกหญ้านะครับ
ไม่รู้ฮะถ้าว่าถ้าดับเป็นเดือนเป็นอะไรมันก็ไม่ถูกต้องนะฮะมันไม่สมควรที่จะดับได้
ฮะ
อืม
เป็นสองเดือนสามเดือน
คือคืออย่างเงี้ยฟังฟังก่อนนะครับคืออย่างเงี้ยนะฮะ
อีกนานไหมฮะ ฮะ
โครงการอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยเขายังไม่ได้ส่งมอบให้กับ
ค่ะ
อ๋อ
ราชการนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ยังยังไม่ส่งมอบให้กับกรมทางหลวงนะครับ
ค่ะ แล้วคาดว่าโครงการจะเสร็จเมื่อไหร่คะผอคะ
อ่า
เออแล้วจะต้องมืด
การ
โครงการ
อยู่อย่างนี้เหรอครับ
จะจะแล้วเสร็จประมาณ
มันจะต้องมืดอย่างนี้
ปลายปีปลายปีแต่ว่า
ปลายปี
อ่าผมก็ได้
ต้องไปสว่างปลายปีเหรอครับ
ได้ ได้เร่งได้เร่งรัดให้เขา อ่าก่อสร้างเชื่อมต่อสายช่วงที่มีปัญหานะฮะ
อืม
คาด
ค่ะ
ครับ
ว่าอีกหนึ่งสัปดาห์จะแล้วเสร็จนะครับผม
ก็โอเค
ค่ะ ก็คือ
ก็ก็ก็ไม่ได้
ครับ
จะอีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีไฟเบื้องต้นใช้ก่อนค่ะ
ฮะ ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะฮะ ครับเพราะว่าโครงการทั้งหมด
แล้วถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ติดนี่จะแจ้งใครอีกเหรอฮะจะจะประสานงานไปที่ใคร
แจ้งลุงแจ่มนะฮะ
ประสานมาที่ผมก็ได้นะครับประสานมาที่ผม
ฮะ
ค่ะหรือประสานผ่าน
ก็ได้นะครับ
แจ้งมานี่ลุงแจ่มนี่แหละ
ลุงแจ่มนี่เลยนะคะ ประสานผ่านคุณลุงแจ่ม
จะคอยดูนะครับ
ครับ ครับรอดูแล้วกันนะ
ครับครับเพราะว่าระหว่างการก่อสร้างแล้วก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
อืม อ่าโอเคครับ
ที่ใช้
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
เส้นทางอยู่นะครับ
ผอครับ
ส่วนไหนที่ใช้
ค่ะ
ขอบพระคุณอืม
การได้แล้วก็พยายามจับไฟให้ใช้ไปได้ก่อนนะครับ
เออ
ค่ะต้องขอบคุณผ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อนะคะฝากดูแลด้วยนะคะ
ครับผม
คุณสมปองอีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีไฟนะคะ
ขอบคุณครับ ครับครับผมครับครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าจบลงด้วยดี
สวัสดีค่ะอ่ะ อ่ะใจร้อนเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้มีไฟใช้เข้าใจ
<laughs> ใจร้อนบอกกัน
ไม่มีไฟใช้มืดแถวนั้นก็อาจจะกลัวว่าจะเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ อืม ครับ
แต่ว่าเอาล่ะ
อ่ะกลับมาเรื่องใหญ่ๆของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญผมทราบว่าที่ประเทศจีนตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
อุตสาหกรรมยาที่เกี่ยวกับสมุนไพรรายได้มากกว่ายา ตะวันตกอีก
คือนโยบายรัฐบาลเขาชัดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะมีนโยบายที่เรียกว่าสมุนไพรเนี่ยถือเป็นตั้งแต่สมัยก่อนก็ไม่ยุทธปัจจัยนะ
อืม
อืม
คะ แล้วก็เขาปิดประเทศมานาน แต่ไม่ติดต่อกับตะวันตกเนี่ย
เขาพัฒนา
เขาใช้สมุนเขาพัฒนาแล้วก็ใช้
พัฒนายาตัว
นะคะ
อืมฮะ
อย่างหน้าหนาวเนี่ยรู้ว่าหวัดจะระบาดเนี่ย
อืม
สมัยก่อนมีรุ่นพี่ที่เข้าป่าแล้วไปเรียนที่นั่นนะคะ
ฮะ
ค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาจะเอาฟ้าทะลายโจรเนี่ยตากแห้งแล้วแจกจ่าย
อื
ค่ะ
เพื่อป้องกันหวัด
มฮะ
อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็รัฐบาลจีนเขามีนโยบายอยู่ห้าข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือว่าทำยังไงที่คนชนบทคนชนบทจะกินจะใช้อยู่ต้มกินกันเพราะว่าถ้าหลักฐานตรงนี้หายเนี่ยนักวิทยาศาสตร์จะไม่มีร่องรอยเอาไปวิจัย
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเปลืองเงินมากด้วย
อืมใช่
ค่ะ
คือคือเขาดูแลชาวบ้านในชุมชนปลูกแล้วก็ทาน
ปลูก เก็บในป่า
ค่ะ
เอง แต่บ้านเราเนี่ยใครทานในสมุนไพรเชย
อ่าเก็บป่า อืม
เจ็บป่วยนิดหน่อยต้องไป
จะ
โรงพยาบาล
หาหมอ
รักษา
ฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ป้องกันก่อน
ค่ะ
ข้อที่สองอะไรฮะคุณหมอ
ข้อที่สองเนี่ยเขาจะวิจัยเรียกว่า research backup
อ๋อ เน้นวิจัย
เน้น
เพราะฉะนั้นเขา
สาม
วิจัย
ก็จะมีการจดสิทธิบัตรอยู่แทบทุกวันนะคะ
อ่า
ค่ะ
สี่
อันที่สามเขาใช้หลักการเท่าเทียมเรียนอย่างเท่าเทียมหมอแผนแผนหมอจีนเท่าเทียม
สาม ทุกคน อ๋อ อืม
อันที่สามอันที่สี่เนี่ยก็คือว่าให้คนรุ่นใหม่ใช้และให้อยู่ในวิถีชีวิตเช่นเป็นซุปเป็น
สี่ อ๋อ
candy แล้วก็ทำแต่งร้านใหม่ฟูหลินตังทำ packaging ใหม่
อ๋อครับ
อันที่ห้าเนี่ยน่ากลัว
อะไรฮะ
ใช้กลไกการตลาดทุกรูปแบบเพื่อให้คนกินใช้สมุนไพรเช่นทัวร์เนี่ย
กี่ อืม
ถ้าเกิดทัวร์ไหนขายสมุนไพรไม่ได้เนี่ยจะโดนตัดแต้ม
อืม
อืม
แล้วก็ไปเอ็ม
นี่น่าล่ะเราไป
โปรโมทนะ
ตรงนั้นเนี่ยอะไรนะไปถึงจะขึ้นทิเบตหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าให้กินยาอะไรของเขาไม่รู้แล้วก็จะไม่ปวดหัว
ค่ะ
เขาจะเน้นอยู่ในทัวร์
<laughs> อย่างนั้นด้วยป่ะ
ค่ะ
ด้วยนะฮะจัด
เออ
ก็เรื่อง
มาอยู่ใน
เรื่องทัวร์แล้วก็
อืม
โปรแกรม
ทั้งในแนวหน้าแนวรับนะคะแนวรุกก็คือว่าส่งหมอจีนไปทั่วโลกตั้งแต่ไปใจเอ็มอยู่กับประเทศไทย
ครับ อ๋อไอ้เข็มปักเข็มนี่นะแทงเข็มอืม
ค่ะ ว่าคุณเอาไปขายเขาฉันก็ได้นะแต่ฉันต้องมาขายคุณได้แต่จริงๆแล้วเราก็ขายอะไรเขาไม่ได้หรอก
อืม ทีนี้ถาม
ค่ะ
ดรนิดนึงว่าแล้วของเรามีอะไรชัดบ้างครับ
อืม
ของเราใช่
ของเขาชัดแล้วเนี่ยของเรามีอะไรชัดบ้างฮะ
ถ้ากำลังจะเปรียบเทียบว่าของประเทศจีนเนี่ยเขาเขามีนโยบายตั้งแต่
คือ
ชัดเจน
รัฐบาลชัดเจนเลย
ของ
ของ
นะคะ
เรา
เรามีอะไรชัดบ้างฮะ
เราล่ะคะ
ของเรามีนโยบาย
ชัดอ่ะใช่ที่ชัดๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
แต่ไม่มีไม่มีกลไกที่ส่งเสริมสนับสนุนหรือ
อืม
อ๋อ
แก้ปัญหาให้นโยบายเป็นจริง
มีนโยบายชัด
ค่ะ
ไม่มีนโยบายชัด
และกลไกต้องการยังไงบ้างคะ
อย่างเช่นมีการว่า
ถึงจะชัดเจนขึ้น
จะมีการมียาใหม่ใช้นะคะเขาให้มีการวิจัยแต่ต่างคนก็ต่างวิจัยซ้ำซ้อน
ๆอืม
วิจัยอะไรไปบ้างก็ไม่รู้นะคะก็ขอให้ฉันได้วิจัยเอางานไปตีพิมพ์ต่างประเทศนั่นก็จบละนะคะ
อืม อ๋อครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำงานตรงนี้คือว่าถ้าเกิดจะต้องมีนโยบายว่าเราต้องมียาใหม่จะทำไงที่ต้องมียาใหม่รัฐบาลต้องช่วยยังไงคือต้องมีการกำกับช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ติดตามงบประมาณที่ใช้ไป
อืม เนี่ยอันนี้สมุนไพรใช่ไหม
ค่ะค่ะที่
และนวดชัดไหมฮะ
นวดเนี่ยตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะที่ผลักดันให้มีการนวดที่เบิกจากจากระบบประกันสุขภาพได้มีหมอนวดที่โรงพยาบาลแต่เราก็ยังขาดว่าทำยังไงที่เราหมอนวดไทยจะเหมือนฝังเข็มที่องค์การอนามัยโลกรับรองว่า
ครับ อืม ส่งไปทั่วโลก
รักษา รักษาโรคนิ้วล็อกได้ประกาศเลยเหมือนกับฝังเข็มว่ารักษาได้กี่โรคนะคะ
ได้ไหม เออเออ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการเขาเรียกว่าการประกันคุณภาพ
อ๋อครับ
เหมือนกับเช่นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีนวดไทยเยอะแยะเลยแต่
อืม
อืม
คุณภาพคืออะไรไม่รู้
ไม่รู้ว่าจะจะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ตรงไหนจะของจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่นโยบายส่งหมอนวดไทยแผนไทยนี่นะไปทั่วโลกนี่ก็น่าจะดีนะ
เอ่อก็ก็ดีค่ะแต่ต้องมีระบบสนับสนุนแล้วก็ติดตาม
แล้วก็ต้องติดตาม
ใช่ไหมฮะเพราะ
ค่ะ
ดูแลให้ดี
ว่าเห็นทั่วโลกมีหมดเลยตอนนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเพื่อนที่ทำสปาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนสูตรสปาในต่างประเทศเนี่ยไม่ได้มีคอร์สเขาอบเปิดอบรมนะคะไม่มีคอร์สเรื่องการนวดไทยแต่ปัจจุบันมีแล้ว
มีแล้วฮะมี
คือ หลักสูตรดังๆของสถาบันใหญ่ๆในของโลกเนี่ยที่เป็นฝรั่งทำเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีการสอนนวดไทยด้วยค่ะ
อืมโอ้แต่แล้วใครจะรับรองได้ล่ะฮะว่าถ้านวดไทยแล้วจะรักษาโรคนั้นโรคนี้ได้
ค่ะ
เนี่ยนี่คือปัญหาค่ะแล้วก็ต้องหาหน่วยงานที่จะไปเรียกว่าเป็นเหมือนกันรับประกันอะการันตีว่านี่คือ
อืม อันนี้ต้องเป็นกระทรวงกระทรวง ค่ะ
อืม
ถ้ามีตราเนี่ยถือว่าเป็นนวดไทยที่ถูกต้อง
ครับ แต่เราก็มีหน่วยงานอะไรนะส่งเสริมแผนไทยไม่ใช่เหรอฮะ
อืม
มีหน่วยงานแต่องค์กรที่จะไปเหมือนกับรับประกันไปรับรองคุณภาพเนี่ยเรายังไม่มีค่ะ
ครับ อืมเพราะนั้นให้ ยู เอ็น รับรอง
นี่ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่
ใช่ไหม
ต้องช่วยกันนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านรับรองแล้ว ชาวบ้านทั่วโลกรับรองแล้วตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เหลือหน่วยงานในไทยนี่แหละนะก็ต้องฝากด้วยกระทรวง
อืม ครับ
สาธารณสุขเองอะต้องเป็นคนดูแล
จริงๆแล้วนวด
ใช่
โดยตรงด้วยไหมรัฐบาล
นวดไทยเนี่ย ค่ะมันสำหรับตัวเองรู้สึกยิ่งใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องกินยาแก้ปวดถ้ายาแก้ปวดมีผลทั้งกระเพาะแล้วก็ไต
ค่ะ
แต่ใช้สองมือเนี่ยแก้ไขปัญหาได้เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
หลายๆโรคเลยสามารถใช้การนวดช่วยไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรม
อืม
อืม
นิ้วล็อกตกหมอน
ค่ะ
กล้ามเนื้อกระบังลมหย่อน
ค่ะ
ในเรื่องของการ
ครับ
เส้นเอ็นต่างๆ
ปวดเมื่อยต่างๆค่ะ
เอาแก้ออฟฟิศซินโดรมเนี่ย
เนี่ย
ค่ะ
ผมว่ารับรองได้ไหมว่าหาย หมอรับรองได้ไหม
มีค่ะ มีค่ะหายค่ะแต่ว่าจะนวดหลายครั้งหน่อย
ค่ะ
เนอะ
ค่ะคือเราจะเป็นมาก
ฉันไปเมื่อวานมายัง
ที่ไหนฮะ
เป็นน้อย
ผ่อนคลายเลยอ่ะ
เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมเป็นโรคพื้นฐานที่
เห
ใช่ไหมคะ
หมอนวด
รอฮะ
ทุกที่ไปได้ทุกหมดใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่รักษาได้หมดเลยค่ะค่ะ
แต่เป็นหลักสูตรของ
อืม
แต่ว่า
การวิธีการนวดแผนไทย
แต่เวลาเจ็บแล้วมันทรมานนะเนี่ยเจ็บไปหมด
แต่ไม่ใช่นวดค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไปรักษานวดแล้วเราเรามาอยู่ในท่าเดิมอีกมันก็เป็นอีกอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ วันนี้นะคะอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพเองนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีและของดีเนี่ยมีอยู่ที่บ้านเรา
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ฝากหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยช่วยดูด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนะคะดรดรต้อมหรือว่าดรสุภาพรปิติพรหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะขอบคุณที่ให้ความรู้วันนี้
อืม
ค่ะค่ะ
ด้วย ค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลุงแจ่มออนแอร์ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะวันนี้เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ